ไม่ไม่เดินกันเลมี่นะกู
ไม่ไม่เดินกันเลยมี่
ไอบีฆ่ากูแน่
บีฆ่ากูเนี่ย
กลัว
กลัว
สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครตายนี่จาจินี่
เราเรา
ที่หนึ่งอ๋อ
เมื่อกี้มีคนซ้อนอยู่สามคน
เมื่อกี้มีคนซ้อนอยู่สามคน
มีไอ้ภูมีไอ้กูแล้วก็มีใครอีกอะ
มีไอ้ปูมีกูแล้วก็มีใครอีกอะ
เลมี่ไม่ได้อยู่กับเรานะ
ก็ตัดเลมี่ไปเลยเลมี่ไม่ใช่
ก็ตัดเลมี่ออกไปเลยเลมี่ไม่ใช่
มีมี
เอาความจริง
เอาความจริง
กูรู้แล้วว่าใครตอนนี้
กูรู้แล้วว่าใครตอนนี้
โอเคปิดปากเงียบแล้วก็โหวตเลยโหวตใครมั่นใจแล้วโหวตใครเอาเลย
ได้
ได้
ชักไม่เชื่อใจกูอะ
ชักไม่เชื่อใจกูอะ
ขี้ดี
ขี้ดี
กูก็ไม่เชื่อมึงเองไม่เชื่อ
กูก็ไม่เชื่อมึง
กูก็ไม่เชื่อมึง
ฆาตกรเวลาฆ่าเนียนๆอย่างเงี้ย
ฆาตกรเวลาฆ่าเนียนๆอย่างเงี้ย
มักชอบกดโหวตก่อนเสมอ
มักชอบกดโหวตก่อนเสมอ
กูเห็นคนตายแล้วไม่ใช่มึงอะยืนดูคนตาย
กูดูกล้องวงจรปิดอยู่เนี่ย
กูดูกล้องวงจรปิดอยู่
เอมี่เดินไปไกลเลยนี่มี่
เอมี่เดินไปไกลเลยนี่มี่
เดี๋ยวฆาตกรเนียนฆ่าอีก
เดี๋ยวฆาตกรเนียนฆ่า
ไปซ่อมห้องข้างล่างเดี๋ยวห้องกบฏกูซ่อมเอง
ไปซ่อมห้องข้างล่างเดี๋ยวห้องกบฏกูซ่อมเอง
ซ่อมเองซ่อมเองซ่อมเอง
ซ่อมข้างล่างซ่อมกูซ่อม
ซ่อมข้างล่างห้องบนกูซ่อม
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจซะให้ปู
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจได้ปู
กูกำลังลงลงไปซ่อมอยู่เนี่ย
ไหนกูข้างล่างตามพูดทำไมมึงอ่ะ
ไหนกูข้างล่างตามพูดทำไมมึงอ่ะ
ออกข้างล่างเหรอ
อืม
อืม
โอ้ไม่บอก กูบอกกูมาซ่อมข้างบนกูซ่อมกูซ่อมกูซ่อม
กูบอกแล้วมึงมึง เดี๋ยวตามกูมา
เดี๋ยวตามกูมา
กูไม่ตามมึงก็ได้
ไปก็ไปไป
ไปก็ไปไป
ไม่ไว้ใจ
อย่าไว้ใจ
เลมี่ตามมาดิเลมี่
เลมี่ตามมาดิเลมี่
กูอยู่ห้องกล้องอยู่ห้องกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวทิ้งขยะเดี๋ยวทิ้งขยะให้ดู
เดี๋ยวทิ้งขยะเดี๋ยวทิ้งขยะให้ดู
เออมานี่มานี่เออตามมา
เออมาดิมาดิตามมา
โอ้ไปซ่อมก่อนไหมรู้ว่าอะไรอ่ะ
โอ้ไปซ่อมก่อนไม่รู้อะไรอ่ะ
เลมี่มาซ่อมข้างบนนะเดี๋ยวข้างล่างจะซ่อมเอง
ซ่อมก่อนนะซ่อมก่อนซ่อมก่อน เอาจะเดินมาซ่อม
ไอ้ชักไอ้ชักตามมานี่ไอ้ชัก
ไอ้จักไอ้จักตามมานี่ไอ้จัก
เออนี่เลมี่มานี่เลมี่เลมี่มี่ลงมานี่นี่เออมามามา
มีลงมานี่นี่เออมามา
นี่ดู
นี่ดู
ดูให้ดีนะ
ดูดีนะ
เออดูให้ดีถังขยะ
เออดูดีถังขยะ
อืม ไว้ใจกูไอ้
ไว้ใจ
ไม่เห็น
สัตว์
กูไอ้สัตว์
ไม่เห็นเหรอมันจะเห็นแค่คนทำ
ไม่เห็นเหรอมันจะเห็นแค่คนทำเฟซคนเดียว
quest คนเดียว
จริงไม่เห็นจริงไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเหรอ
ไปไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ขนาดสแกนตัวยังเห็นเลย
ขนาดสแกนตัวยังเห็นเลย
กูเคยเห็นนะ
บางคนบางคนไม่มีไม่มี
กูเคยเห็นนะ
quest ทำตัวไงแต่ถ้าแต่ถ้า quest ทำตัว ทำกับเพื่อนถ้าถ้าเพื่อนเพื่อนยืนมองยืนมองดูเราอ่ะมันได้มันเห็น
เรือระแวงเลยมี่นะ
ดูระแวงเลยมี่นะ
quest ขึ้นทำ
เกิดขึ้น
quest ต่อแล้ว
ไม่เห็นคอนบูแดงเห็นคอนบูแดงว่ามีแล้วมีอะไร
เฮ้ยภูมาห้องนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยพูมาห้องนี้ได้ไงวะ
ฮะ
โดนขัง
กูก็วิ่งมาไง
ขัง
กูอยู่ห้องนี้ตั้งนานแล้ว
ทักไหมนี่กูกลัวจัง
ทักไหมนี่กูจะ
เอ้า ใครนี่ตัวแดงนี่นอน
เฮ้ย
ตายอยู่นี่ในห้องเออ
เฮ้ย
ในห้องเออในห้องกล้องวงจรปิดนั้น โบสถ์นะ
เอาเลย
ตัวตั้งใจเลย
เออ
ตัวตั้งใจ
เฮ้ยมีมี
เฮ้ยมีมี
มีภูอะไรพี่เนี่ยนะสงสัย
มีพูอะไรพี่เนี่ยสงสัย
ไม่ได้สงสัยใครไม่ได้สงสัยใครอะ
มี quest quest ขึ้น
แล้ว quest ขึ้น
เมื่อกี้กูอยู่ห้องนั้นแล้วทีเนี้ยกูวิ่งตามเลมี่ขึ้นไป ด้านล่าง ปึ๊บพอกูวิ่งขึ้นไปเลมี่ผ่านไป เชี่ยนี่
เออ เออ
กู กู
โอ้โอก่อนที่จะปิดคลิปนี้หรือจบคลิปนี้หรือเปลี่ยนคลิปไปดูคลิปอื่น หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมช่วยฟังผมอีกนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปจริงๆละนะผมจะจบคลิปจริงๆละนะฮะช่วยกันฟังผมอีกนิดนึงนะครับโอเคเริ่ม <coughs> ถ้าผมใครชื่นชอบในการเล่นของผมเรื่องเพื่อนของผม และการทำคลิปของผมนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะผมกดติดตามนะผมกดที่รูปกระดิ่งนะผมและกดทั้งหมดนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมเพื่อแย่งมันแรกหรือกดไลค์คนแรกนะผมถึงไม่มีคนจะกด ไลค์สักเท่าไหร่หรือคอมเมนต์สักเท่าไหร่นะผมแต่ขอขอบคุณสำหรับคนที่มากดกันด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมาโดยตลอดนะผมถึงผมจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมแต่ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แรกขอบคุณสำหรับการติดตามมากันโดยตลอดนะครับผมและคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะเพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้รู้ว่าช่องนี้ยังมีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ และยังมีคลิปที่พอจะให้ทุกคนสนุกไปกับมัน นะครับผมถึงจะน้อยกว่าคนอื่น แต่ก็จะพยายามสุดความสามารถนะผม เท่าที่ผมจะทำได้นะผมและจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ และอย่างที่ผมเคยบอกไปเสมอนะผมขอบคุณสำหรับการดูและขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบด้วยนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าไม่ว่าจะออกยังไง หรือไม่ว่าจะออกตอนไหน หรือไม่ว่าจะตัดเสร็จแล้วลงตอนไหนก็ตาม จะลงโดยทันทีและไม่รีรอยกเว้นจะมีคลิปดองนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการ รับชมจนจบนะผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ จบนะผม และภาษาอังกฤษคือ Thanks for watching, see you next video end.